คือหลายจังหวัดยังต้องเผชิญนะครับกับสถานการณ์โควิด -19 โดยบางพื้นที่เนี่ยต้องยกระดับมาตรการคุมเข้มเหตุเพราะว่าไปพบกับผู้ติดเชื้อสูงขึ้นครับแบบก้าวกระโดดเลยคู่ขนานกับการเพิ่มโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับโดยที่จังหวัดตากครับยังคงมีการคุมเข้ม 24 ชั่วโมงสำหรับทางเข้าออกบริเวณบ้านพักกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพบคลัสเตอร์ใหม่ในศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 8 ครับ กลุ่มงานควบคุมโรคสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเตรียมแผนเข้าควบคุมโรคภายในศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 8 ชุมชนบึงขุนทะเลเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับหลังจากที่ผลการตรวจเชิงรุก 200 คนพบนักเรียนตำรวจติดเชื้อโควิด -19 21 คนครับ ส่วนจังหวัดยะลาก็เตรียมความพร้อมเปิดโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดสืบเนื่องให้กับสถานการณ์เข้าข่ายที่วิกฤตครับ
ตอนนี้ดูแลมีการเพียงพอครับที่จะดูแลเพราะว่าเรา จัดการกำลังแต่ว่าถ้าสูงไปอย่างนี้ถ้ามีตัวเลข3หลักไปอย่างนี้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอันนี้ต้องประเมินกันใหม่ นะครับต้องประเมินกันใหม่เลยเพราะถ้าเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่เราล้าเนี่ยครับเราก็อาจจะเกิดการเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะครับแต่บางทีภูมิคุ้มกันเราเวลาเราเครียดหรือเวลาเราเหนื่อยล้าเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ติดได้
ส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะก็ต้องเตรียมพร้อมโรงพยาบาลสนามค่ะหลังจากที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากซึ่งจาก 10 โรงงานอุตสาหกรรมนะคะก็มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วกว่า 1,000 คนค่ะ ที่จังหวัดกระบี่ค่ะมีการยกระดับทุกมาตรการงดออกเคหสถาน 4 ทุ่มถึงตี 5 ปิดเส้นทางระหว่างตำบลนะคะปิดตลาดสดเทศบาลคลองท่อม ตลาดทรายขาวโรงเรียนและมัสยิดทุกแห่งงดกิจกรรมรวมตัวไปจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ค่ะหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์งานศพคลองท่อมมากกว่า 30 คนด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะยังคงมีมติทุกมาตรการนะคะที่พร้อมเลื่อนเปิดภาคเรียนออกไปเป็นวันที่ 13 กรกฎาคมนี้และมีการเร่งจัดสรรวัคซีนฉีดให้แก่บุคลากรทางการศึกษาด้วยค่ะ